Mission World News Report brought to you by.
CRG Delivery 15 ร้านอาหารดัง สั่งครบจบในออเดอร์เดียว เพียงแค่โทร 1312 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 24 เมษายน 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับชนนท์เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟัง 4 เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขผู้ตกงานของสหรัฐนะครับในช่วง 5 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ทะลุ 26 ล้านคนแล้วนะครับ ข่าวที่2นะครับเกี่ยวกับจีนนะครับที่ประกาศให้เงินสนับสนุนทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะครับจำนวน 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่สหรัฐเนี่ยหยุดให้เงินสนับสนุน WHO นะครับข่าวที่3นะครับลูกพี่อีลอน มัสก์นะครับ SpaceX นะครับได้ปล่อยดาวเทียม Starlink เพิ่มอีก 60 ดวงนะครับและข่าวสุดท้ายครับคือ Apple ครับที่กำลังผลิตตัว processor นะครับของตัวเองนะครับที่จะใช้ใน Mac ในปี 2021 ครับ ไปที่ข่าวแรกกันก่อนครับรัฐบาลของสหรัฐนะครับได้เปิดเผยตัวเลขในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับว่ามีชาวอเมริกัน 4.4 ล้านคนนะครับที่ลงทะเบียนขอสวัสดิการว่างงานนะครับ เท่ากับว่าในช่วง 5 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนตกงานไปแล้วมากกว่า 26 ล้านคนนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณ 8% นะครับของประชากรทั้งหมดนะครับแต่ถ้าคิดแค่แรงงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15% ของแรงงานในสหรัฐนะครับซึ่งถ้าหากว่าลองคำนวณดูแล้วเนี่ยพบว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐตอนนี้น่าจะพุ่งไปอยู่ที่ 20% แล้วนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามากกว่าอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดในวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี 2009 ถึง 2 เท่านะครับ การเพิ่มขึ้นของจำนวนคนตกงานเนี่ยได้ทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับส่งผลให้เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าเอ๊ะเราจะยกเลิกการล็อกดาวน์ดีไหมเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นหรือว่าเราควรจะห่วงเรื่องการควบคุมการระบาดของโควิดมากกว่านะครับ เพราะว่าการว่างงานของคนที่สูงขึ้นแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในตอนนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังส่งผลไปถึงจังหวะที่เศรษฐกิจมันจะฟื้นฟู rebound ตัวกลับขึ้นมาด้วยนะครับและที่สำคัญครับคือแรงงานทุกคนที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยก็ยังต้องการเงินในการที่จะจ่ายค่าเช่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับพวกบัตรเครดิตซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถจ่ายได้เนี่ยมันจะส่งผลให้มีผลกระทบต่อเนื่องไปยังระบบการเงินไปยังระบบอื่นๆเป็นโดมิโนไปหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอัตราเร็วของคนตกงานที่เราเห็นเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หมายความว่าการ lay off ของบริษัทเนี่ยน่าจะเลยจุดพีคมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ได้ทำการอัดฉีดเงินไปมากกว่า2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่ายังมีผู้คนที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงอยู่นะครับหรือถ้าให้มองภาพใหญ่กว่านั้นเนี่ยตอนนี้นะครับ Bloomberg นะครับได้เขียนบทความหนึ่งขึ้นมานะครับบอกว่า รัฐบาลของทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้เนี่ยอัดฉีดเงินรวมกันมากกว่า8ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับและดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับซึ่งอย่างของสหรัฐเนี่ยตัวงบประมาณ 149,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ลงมาช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยไอตัวก้อนนี้เนี่ยหมดไปแล้วนะครับภายในเวลาแค่2สัปดาห์เท่านั้นนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าต้องการการอัดฉีดให้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง สภาคองเกรสนะครับก็ได้ทำการอัดฉีดตัวเม็ดเงินก้อนใหม่ลงมาแล้วนะครับโหวตลงมติผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเงินตัวก้อนใหม่อันนี้เนี่ยที่มูลค่าประมาณ 480,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็จะมาช่วยตัว ดอลลาร์ Paycheck เนี่ยนะครับตัว Paycheck Protection นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเหลือเหล่าธุรกิจ SME นะครับส่วนอีกก้อนนึงเนี่ยก็จะแบ่งไปตัวช่วยเหลือให้โรงพยาบาลนะครับในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงชุดตรวจเชื้อนะครับ ข่าวที่2นะครับเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยทางการจีนนะครับได้ประกาศให้เงินสนับสนุนองค์การอนามัยของโลกนะครับหรือว่า WHO เป็นจำนวนเงินเพิ่มเติมนะครับ30ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือทั่วโลกในการต่อสู้กับโคโรนาไวรัสหลังจากที่สหรัฐเนี่ยได้ทำการระงับเงินช่วยเหลือดังกล่าวกับองค์การอนามัยโลกนะครับเกงชวงนะครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยกล่าวว่าเงินสนับสนุนก้อนนี้เนี่ยก็คือก้อน30ล้านดอลลาร์เนี่ยรวมกับก้อนก่อนหน้านี้ที่เขาได้บริจาคไปแล้วทางหมายถึงทางจีนได้บริจาคไปแล้วเนี่ย20ล้านดอลลาร์นะครับจะช่วยสนับสนุนและสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบสาธารณสุขของประเทศที่กำลังพัฒนานะครับคือต้องบอกว่าตัวเลขที่สหรัฐสนับสนุนต่อปีต่อองค์การอนามัยโลกเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับคิดเป็นประมาณ 15% ของ งบประมาณทั้งหมดของ WHO นะครับอยู่ที่ประมาณ 400-500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งรายใหญ่ที่สุดเลยที่สนับสนุนก็คือสหรัฐนะครับส่วนจีนเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านดอลลาร์ต่อปีหรือน้อยกว่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับทางรัฐบาลปักกิ่งนะครับยังออกมาเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ยสนับสนุนการคือทั้งงานของทั้ง WHO นะครับโดยเฉพาะในช่วงของการระบาดของโคโรนาไวรัสแบบนี้เนี่ยพร้อมเตือนว่าสหรัฐนะครับ การหยุดให้เงินสนับสนุนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวการควบคุมการระบาดของ covid 19 เท่านั้นแต่มันยังรวมถึงการควบคุมโรคอื่นๆด้วยเพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่ covid 19 นะครับแต่เขายังมีโรคอื่นๆที่ต้องต่อสู้ด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับทางหัวชุนหญิงนะครับซึ่งเป็นโฆษกหญิงของกระทรวงอีกคนหนึ่งเนี่ยยังบอกว่าในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้เนี่ยการสนับสนุน WHO เนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นปึกเป็นแผ่นของคนทั้งโลกนะครับคือเรียกได้ว่าตอกกลับสหรัฐที่ระงับเงินสนับสนุนเต็มๆเลยนะครับ ทางทรัมป์เนี่ยได้ออกมากล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับว่าการจะให้เงินสนับสนุนทางองค์การอนามัยโลกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลได้ทำการตรวจสอบการทำงานของ WHO แล้วเท่านั้นนะครับว่ารับมือกับ covid 19 ได้เหมาะสมหรือไม่นะครับซึ่ง เวลาที่จะใช้เนี่ยมันเป็นเวลาประมาณ 60-90 วันเลยนะครับและในทางกฎหมายเนี่ยทรัมป์สามารถโยกเงินสนับสนุนก้อนนี้เนี่ยไปยังองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆได้ด้วยนะครับและล่าสุดครับไมค์ปอมเปโอนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ออกมากล่าวว่าสหรัฐอาจจะไม่ให้เงินสนับสนุน WHO อีกเลยนะครับซึ่งนี่นับเป็นข่าวใหญ่มากๆแล้วก็ ค่อนข้างหดหู่แล้วก็น่ากลัวนะครับไปที่ข่าวที่3ครับ SpaceX นะครับปล่อยดาวเทียม Starlink เพิ่มขึ้นไปอีก60ดวงครับคือ SpaceX เนี่ยเขาปล่อยไป หลายชุดแล้วใช่ไหมครับเขาปล่อยขึ้นไปอีก60ดวงคือตัวดาวเทียม Starlink เนี่ยเป็นดาวเทียมที่มีระดับวงโคจรต่ำใกล้โลกนะครับที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อของคนทั้งโลกเข้าหากันด้วยแบนด์วิดท์ของอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างสูงนะครับที่จะทำให้ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการกันหมดนะครับซึ่งนั่นเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย Starlink เนี่ยปล่อย ตัวดาวเทียมออกไปเนี่ยนะครับจำนวน422ดวงแล้วนะครับคือหลายๆคนอาจจะสงสัยอาจจะเห็นตัว Twitter ของ Elon Musk นะครับตอนนั้นเขา Elon Musk เนี่ยทวีตไปว่าตอนนี้เรามีดาวเทียมทั้งหมด420ดวง แต่ว่าอีก2ดวงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันคือเป็น2ตัวที่ทางบริษัทเนี่ยปล่อยขึ้นไปเป็นตัว prototype ตั้งนานแล้วนะครับเป็นชุดแรกเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีแผนที่จะทำการ deorbit มันลงมาแล้วแล้วก็เท่ากับว่าดาวเทียมที่ operational อยู่เนี่ยมี420ดวงนั่นเองนะครับ ซึ่ง Elon Musk เนี่ยออกมาบอกว่าสำหรับตัว private beta เนี่ยจะเริ่มทดสอบได้ในอีก3เดือนข้างหน้านะครับส่วน public beta เนี่ยจะหลังจากนั้นอีก3เดือนก็คือ6เดือนนับจากตอนนี้นะครับ นั่นหมายความว่าทันช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนสำหรับการให้บริการในแคนาดาแล้วก็ในสหรัฐซึ่งทุกอย่างถ้าเป็นทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ทางบริษัทวางไว้นะครับคือเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย SpaceX จะเป็นบริษัทดาวเทียม เอกชนรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับที่มีดาวเทียมขึ้นไปจำนวนมากขนาดนี้นะครับถ้าใครจำได้นะครับว่าแผนการสำคัญของเขาเนี่ยคือการปล่อยดาวเทียม Starlink จำนวนมากขึ้นสู่วงโคจรในปีนี้ซึ่งปีนี้เนี่ยทำเสร็จไปแล้ว4ภารกิจก็คือปล่อยไปได้แล้วเนี่ย240ดวงนะครับ SpaceX ตั้งเป้าที่จะส่งดาวเทียมขึ้นไปให้ครอบคลุมสัญญาณทั่วทั้งแคนาดาและในอเมริกาตอนเหนือในช่วงปลายปีนี้คืออธิบายแบบนี้ครับสาเหตุที่ต้องมีการส่งดาวเทียมขึ้นไปจำนวนมากเนี่ยเพราะว่าระดับวงโคจรของมันเนี่ยต่ำครับทำให้ค่า latency หรือว่าตัวค่าปิงของมันเนี่ยมันก็ต่ำตามลงไปด้วยคือพูดเป็นภาษาคนคืออย่างนี้ครับความเร็วในการส่งสัญญาณมันก็จะสูงขึ้นอินเทอร์เน็ตคุณก็เร็วขึ้นนั่นเองแต่ข้อเสียที่ตามมาเนี่ยคือระยะครอบคลุมสัญญาณมันก็จะค่อนข้างแคบนะครับจึงต้องส่งดาวเทียมจำนวนมากถึงจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดต่างจากดาวเทียมทั่วไปที่มีวงโคจรระดับสูงแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างๆนะครับแต่แน่นอนว่าแผนการที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย Starlink ไม่ได้คิดจะหยุดแค่ที่แคนาดาเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สหรัฐแต่ว่า พวกเขาเนี่ยตั้งเป้าที่จะขยายการให้บริการไปทั่วโลกเลยในปีหน้านะครับซึ่งมันจะมาพร้อมกับการส่งดาวเทียมขึ้นไปจำนวนมากและที่สำคัญคือเขาก็ได้ยื่นขอเอกสารที่จะส่งดาวเทียมขึ้นไปเป็นจำนวนเยอะที่สุดเนี่ยคือ 42,000 ดวงแล้วด้วยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ SpaceX เนี่ยได้เคยออกมาบอกถึงตัวเลขของดาวเทียมที่จำเป็นในการส่งสัญญาณนะครับถ้าในอเมริกาเนี่ยต้องการประมาณ400ดวงนะครับ ถึงจะให้บริการอย่างเต็มที่ได้ส่วนทั่วโลกเนี่ยประมาณ 1,280 ดวงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยิ่งมีดาวเทียมเยอะเท่าไหร่สัญญาณมันก็ยิ่งเสถียรมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือเอ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ยดาวเทียมที่มันโคจรอยู่ทั่วโลกรอบๆโลกตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่กี่ดวงแล้วนะครับคำตอบคือประมาณ 5,000 ดวงนะครับแต่ที่ให้บริการที่ยังโอเปเรตอยู่เนี่ยมีอยู่แค่ 2,000 กว่าดวงเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าที่เหลือเนี่ยเป็นขยะอวกาศครับ ทำไมโครงการนี้ถึงมันเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆแล้วเราถึงควรที่จะต้องสนใจมันนนอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้คืออินเทอร์เน็ตบนโลกส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณผ่านตัวสายไฟเบอร์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งอยู่ไกลมากๆสัญญาณที่ส่งไปมันก็จะช้าลงคิดภาพอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าเรา conference call กับคนอเมริกาอย่างเงี้ยสัญญาณมันอยู่ไกลมากๆมันก็จะมีความ delay ที่ค่อนข้างสูงเพราะระยะทางของสายมันไกลใช่ไหมครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือตัวอินเทอร์เน็ตดาวเทียมครับซึ่งโอเคมันสามารถส่งสัญญาณไปทุกที่ได้แหละไปในจุดที่สายไฟเบอร์มันไปไม่ถึงนะครับแต่ข้อเสียของมันคือสัญญาณมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่และราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ SpaceX เนี่ยได้ส่ง Starlink ขึ้นไปและลดระดับการโคจรให้มันต่ำลงมาการส่งสัญญาณระหว่างดาวเทียมด้วยกันเนี่ยก่อนที่จะส่งกลับมาในโลกเนี่ยมันจึงมีสัญญาณส่งที่เร็วมากขึ้นแต่แน่นอนว่าก็ต้องแลกกับการที่ต้องส่งดาวเทียมจำนวนมากขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วมันจะคุ้มไหมเขาก็ลองมีการ estimate รายได้ของบริษัทออกมานะครับถ้าสมมุติว่าทำการส่งดาวเทียมขึ้นไปครอบคลุมทั้งโลกหมดแล้วจริงๆเนี่ย บริษัทจะมีรายได้มากกว่าปีละ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งนั่นจะมากกว่าตัวงบประมาณของ NASA ทันทีถ้าในปี 2019 เนี่ย NASA มีงบประมาณ 21,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถ้ามีเยอะขนาดนั้นเนี่ยได้เงินมาเยอะขนาดนั้นเป้าหมายสำคัญของ SpaceX เนี่ยก็คือการสร้างยานอวกาศใช่ไหมครับซึ่ง ไอตัวนี้เนี่ยก็จะนำเงินไปอีลอน มัสก์ก็จะพัฒนาตัวยานอวกาศนะครับและทำตามความฝันของเขาก็คือการที่จะย้ายที่อยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยไปอยู่บนดาวอังคารนั่นเองนะครับเอาเงินไปพัฒนาจรวดพัฒนายานอวกาศอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะใช้ในภารกิจที่สำคัญที่สุดของมนุษย์โลกนะครับ ซึ่งลูกค้าที่สำคัญของทาง Starlink เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรัฐบาลนะครับพวกฝ่ายการทหารทั้งหลายแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับที่ต้องการอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงนะครับแต่คนทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็สามารถไปซื้อกล่องมาเพื่อ ใช้บริการได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อรับสัญญาณตัวนี้ได้เช่นเดียวกันก็แต่ละประเทศเนี่ย พอหลังจากที่มีการครอบคลุมเนี่ยเขาก็จะมีทีมส่งไปแต่ละทีมนะครับว่าโอเคทีมนี้ดูประเทศนี้ประเทศนี้และเข้าไปติดต่อนะครับว่าโอเคคุณต้องมีการจ่ายเงินยังไงมีการตลาดทำยังไงนะครับส่วนบางประเทศที่มีการอาจจะมีการเหมือนผูกขาดของรัฐไว้นะครับว่าโอเคคุณจะให้บริการได้เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยทางกฎหมายนะครับเขาก็จะไปติดต่อตัวผู้ให้บริการอย่างของบ้านเราก็จะมี3เจ้าหลักใช่ไหมครับเขาก็จะติดต่อ3เจ้านี้ว่าโอเคคุณต้องการที่จะใช้บริการสัญญาณจากตัวดาวเทียมของ Starlink ไหมถ้าต้องการใช้คุณก็โอเค มาส่งมาและ Starlink เนี่ยจะไม่มีคู่แข่งเลยครับคือลองคิดภาพว่าใครจะเป็นคนส่งดาวเทียมขึ้นไปคือเขาตั้งใจที่จะส่งไปเยอะมากตอนนี้ส่งขึ้นไปแล้ว420ดวงใช่ไหมครับซึ่งนั่นก็ทำให้ วิศวกรทีมของเขาเนี่ยเก่งขึ้นนะครับทำงานได้คล่องแคล่วยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะส่งดาวเทียมขึ้นไปได้เก่งเท่ากับ SpaceX แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะส่งดาวเทียมของตัวเองขึ้นไปจริงๆก็สุดท้ายก็อาจจะต้องจ้าง SpaceX นั่นแหละเป็นคนส่งขึ้นไปอยู่ดีนะครับ นี่จึงเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆข่าวสุดท้ายครับเกี่ยวกับเรื่องของ Apple นะครับ Apple เนี่ยเตรียมจะผลิตตัว processor สำหรับ Mac เองครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเรื่องนี้อธิบายอย่างนี้ตัวผลิตภัณฑ์หลักของ Apple เนี่ยโอเคเราก็รู้ว่ามันมี iPhone iPad Mac ใช่ไหมครับซึ่งชิปที่แต่ละผลิตภัณฑ์ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นชิปที่ต่างกันนะครับโอเคอย่าง iPhone iPad เนี่ยมันใช้ชิปตัวเดียวกันแต่สำหรับ Mac เนี่ย Apple เขาใช้เทคโนโลยีของ Intel อยู่นะครับซึ่ง Apple เนี่ยตั้งเป้าที่จะทำตัวระบบตัวชิป processor ของตัวเองนะครับที่จะใช้กับ Mac ที่จะวางขายในปีหน้าในปี 2021 โดยมีฐานมาจากตัวชิป A14 ซึ่ง A14 เนี่ยเป็นชิปของ iPhone ที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมาพร้อมความเร็วที่สูงกว่า และ partner ที่จะมาช่วย Apple ในการผลิตชิปของตัวเองเนี่ยก็คือทางไต้หวัน Semiconductor Manufacturing นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการที่ทั้ง3ผลิตภัณฑ์มันใช้ชิปตัวเดียวกันเนี่ยมันสำคัญยังไงอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับการที่บริษัทเนี่ยสามารถพัฒนาอะไรเองทั้งตัวฮาร์ดแวร์ทั้งตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยมันจะเหมาะสมกับตัวอุปกรณ์มากขึ้นเหมาะสมกับตัวระบบปฏิบัติการมากขึ้นนะครับและมันจะยิ่งทำให้ตัว Ecosystem ของ Apple ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกนะครับและสามารถอัปเดตคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้บ่อยตามที่ต้องการคือไม่ต้องไปรอทาง Intel นะครับถ้าใครเคยใช้อุปกรณ์ของ Apple เนี่ยนนยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยคือจะรู้ว่าตัว App Store ของ iPhone iPad Mac เนี่ยมันเป็นคนละตัวกันไม่ได้ใช้ App Store ร่วมกันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามันมีผลมาจากการใช้ชิปที่ต่างกันด้วยซึ่งถ้าหากว่าทั้ง3ตัวใช้ชิปตัวเดียวกันเนี่ยมันจะทลายช่องโหว่อันนี้ไปทันทีนะครับทำให้ทุกแอปเนี่ยสามารถพัฒนาและใช้กับทั้ง3ผลิตภัณฑ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเหล่า Developer เนี่ยคือน่าจะสนุกนะครับน่าจะชอบสิ่งนี้มากๆเพราะว่าสามารถพัฒนาตัวแอปแล้วสามารถ launch ลงไปในทุก Product ได้พร้อมกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report วันนี้นะครับนนอัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ 2,703,613 คนนะครับที่รักษาหายแล้วเนี่ย 1,864 คนนะครับที่เสียชีวิตเนี่ยมีทั้งหมด 190,490 คนนะครับส่วนในไทยนะครับเมื่อวานนี้วันที่ 23 เมษายนเนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา 13 คนนะครับรวมเป็น 2,839 คนแล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 78 คนนะครับนั่นเท่ากับว่า มีคนที่รักษาหายแล้วเนี่ยถึง 2,430 คนแล้วก็ที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมี 359 คนนะครับส่วนคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีรายงานเพิ่มขึ้นมา 1 คนนะครับเท่ากับว่าผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยรวมทั้งหมด 50 คนนะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็โอเคเราอาจจะหายเบลอแล้วเริ่มปรับตัวได้แล้วกับการ work from home หรือว่าธุรกิจหลายๆอย่างนะครับอาจจะเริ่มปรับตัวเริ่มยอมรับเริ่มที่จะอยู่ในจุดที่วางแผนที่จะรับมือมาแล้วนะครับก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงคนรอบข้างนะครับคนรักครอบครัวเพื่อนๆนะครับก็ถ้าใคร เห็นเพื่อนเป็นอะไรหรือว่าเขาดูเครียดๆเนี่ยก็ลองทักไปพูดคุยอยากให้ทุกคนเนี่ยคุยกันให้มากกว่าเดิมครับเพราะว่า social distancing เนี่ยทำให้เราห่างกันมากขึ้นใช่ไหมครับแต่เราห่างกันเฉพาะ physical distancing พอครับห่างกายแต่เราไม่ต้องห่างใจพูดคุยกันครับอัปเดตกันว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างพูดคุยกันบ้างนะครับและเราจะผ่านเรื่องนี้เนี่ยไปด้วยกันได้อย่างราบรื่นครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าววันเสาร์ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by.
CRG โทร 1312 สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว